ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ทุกคนพบกับช่อง Cookie Wifey in Command นะคะวันนี้นะคะกี้ก็มีอะไรจะมาแกะให้ทุกคนดูนะคะ คือเป็นของเล่นที่แบบว่าเพิ่งออกใหม่สดๆร้อนๆกันเลยนะคะ คือกี้กับหนึ่งเนี่ยก็คือตะเวนหาแบบทั่วแบบราชอาณาจักรเลยคือบ้านพวกเราอะอยู่แบบแถวสุวรรณภูมิใช่ไหมแล้วคือเราอ่ะไปแวะที่แบบร้านสะดวกซื้อแบบทุกแห่งในแบบในละแวกใกล้ๆบ้านแล้วคือหาไม่ได้เลยทุกคนคือเป็นอะไรที่หายากมากแล้วคือแบบ
ต้องขับรถจากแถวบริเวณสุวรรณภูมิอะขับไปจนถึงแบบประมาณประมาณไหนนะ
เพชรบุรี
เออประมาณเพชรบุรีนะคะไม่ใช่จังหวัดเพชรบุรีนะทุกคนแถวย่านถนนเพชรบุรีนะคะทุกคนจนกว่าจะได้คือแบบน้ำตาจะไหลทุกคนแล้วคือไม่ได้แบบว่าได้มาง่ายๆนะทุกคนคือแบบตะเวนแบบ
อยู่ใกล้ๆประจวบ
จากสุวรรณภูมิไปจนถึงไปจนถึงพัฒนาการพัฒนาการไปถึงเพชรบุรีไปถึงโรงพยาบาลกรุงเทพเลยอะทุกคนคิดดูดิ
คือแบบเพื่อไปตามล่าหาเจ้าของสิ่งนี้นะคะทุกคนอยากรู้กันเลยใช่ไหมคะทุกคนว่ามันคืออะไร เดี๋ยวต้องให้เครดิตคุณหนึ่งเขาด้วยนะคะว่าเขาเป็นคนขับรถพาไปเจอสิ่งสิ่งนี้นะคะ ฮะอะไรอะทำไมอะ
อะไรวะเนี่ย
เอาก็บอกให้เครดิตนี่ไงก็ให้แล้วไงแต่ว่านางยังไม่มีช่องนะทุกคนคิดว่าน่าจะเปิดเร็วๆนี้นะคะคือนางก็พูดไว้ประมาณ สองสาม เดือนแล้วก็ยังไม่ได้เปิดสักทีนะก็ไม่รู้เมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยติดตามกันแล้วกันเนาะโอเคงั้นเรามาดูสิ่งสิ่งนี้กันเลยนะคะทุกคน มันก็คือลูก Chupachups นั่นเองนะคะทุกคนแต่ว่ามันไม่ใช่ลูกอม Chupachups แบบธรรมดานะ
คืออะไรอ่ะ
คือมันเป็นเหมือนแบบเพิ่งออกใหม่เขา collab กับ Sanrio ทุกคนเป็น Chupachups เซอร์ไพรส์กาชาปองนะคะทุกคนนี่ Chupachups คือปกติ Chupachups มันจะแบบเป็นเล็กๆใช่ไหมที่ขายแบบร้านสะดวกซื้ออะนึกออกปะเออแต่ว่าอันนี้คือใหญ่มากทุกคนเนี่ย
ใหญ่
Chupachups plus surprise นะคะซึ่งข้างในเนี่ยมันจะมีตุ๊กตา Sanrio ทุกคนแล้วคือเขามีทั้งหมดสิบแบบนะคะนี่ตามแบบก็คือจะเป็นตามอย่างนี้เลยนะทุกคนนี่คือแบบน่ารักมากทุกคนกี้เห็นรีวิวใน Facebook ใน ไอ จี คือแบบคือแคปรูปแล้วก็บอกหนึ่งว่าหนึ่งกี้ต้องได้กี้ต้องได้ทันทีแล้วคือกี้ต้องการสิบตัวด้วยนะแต่ว่าสิบ
ตัวด้วยความที่มันไม่น่าจะเป็นไปได้ถ้าเกิดเราซื้อมาสิบอันแล้วก็ได้แบบคนละแบบแต่ละแบบสิบตัวเลยถูกปะ
อืม
อะไรของยูเนี่ย
คือมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะซื้อมาสิบตัวแล้วเราจะได้แบบแต่ละตัวแบบไม่เหมือนกันเลยนึกออกปะคือมันมีทั้งหมดสิบแบบไงกี้ก็เลยจัดมานะคะทุกคนทั้งหมดยี่สิบตัวค่ะ เด้ถ้าได้ไม่ครบอ่ะ ให้มันรู้ไปอ่ะ เออ ก็คือถ้าเกิดตัวไหนที่เหลือคิดว่าจะไปทำอะไรดีอ่ะ
อ้าวอยู่ก็แจกไปดิ
เอออาจจะแบบว่าเฮ้ยแจกคนทั้งบ้านดีป้าเออใครมาดูกดไลค์กดแชร์กด subscribe เดี๋ยวจะแจกตัวที่ตัวที่ซ้ำนะคะทุกคนเออเราต้องเอาของมาล่อไงเออคนถึงจะแบบเข้ามาดูเราอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเราจะมาไล่ดูก่อนเลยนะคะว่าแต่ละแบบมันชื่ออะไรกันบ้างค่ะ
อืม
คือเอาจริงกี้ก็แบบจำชื่อไม่ได้ครบหมดทุกตัวนะ นี่นะคะก็คือตัว Hello Kitty นะคะ คืออันนี้ก็ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่ามันคือ Hello Kitty นะคะสองตัวนี้มันชื่ออะไรนะหนึ่ง
ไม่รู้ตัว สอง
Little Twin Star อะไรสักอย่างนะคือกี้ไม่แน่ใจว่าแบบตัวตัวไหนคือชื่ออะไรอะ่ะ
อันนี้ไม่รู้เลยอ่ะ
คือรู้ว่ามีตัวหนึ่งชื่อลาล่า
อีกตัวหนึ่งชื่อลูลูแน่ๆเลย
เออ เป็นไปได้วะ <laughs> แล้วก็อันนี้นะคะเป็นกบเคโลนะคะ
อ๋อเนี่ยเหรอเคโลเหรอ
อ่า ใช่ใช่ใช่อันนี้เป็น My Melody
อ่า My Melody
อ่า ส่วนตัวนี้ชื่ออะไรนะ
คุโรมิ
คูโรมิใช่ไหมใช่ไหมทุกคน
ใช่ไหม
ถ้าถ้าไม่แน่ใจเดี๋ยวเราขึ้นชื่อไว้นะ อันนี้ชื่ออะไรนะหนึ่ง
ไม่รู้เลยเนี่ย
เป็นหมาหมาชื่ออะไรนะ
อ๋อโปโปอะไร
โปชักโก้อะไรสักอย่างปะ
ใช่ปะ
อันนี้เป็นแบทมารุอันนี้นะคะเป็นตัว
แบดแบด
Cinnamon Roll ชื่อแบบน่ากินมาก Cinnamon Roll
อ่า
น่ารักตัวเนี้ย
อ่า
อันนี้คือหมาที่ชื่อว่าอะไรนะ
ปอมปอม
เออปอมปอมปูลินนะคะ ตัวสีเหลืองๆนะคะทุกคน ตุ๊กตา figure พวกเนี้ยคือเขาจะมาในธีมของ Olympic สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เพราะว่ามันก็จะมีแบบว่า
มีลูกบอล มีเซิร์ฟสเก็ต มีเซิร์ฟ ไม่ใช่เซิร์ฟสเก็ตดิ surfboard มียกน้ำหนัก
อ๋อเหรออ๋อเพิ่งรู้
มีอะไรอีกอะเนี่ยใส่ชุดเทควันโดอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ใช่คือเหมือนเขาออกแบบมา
อ๋อมันเป็นกีฬาเลยดิ อ่ะชุดยูโดหรือเปล่า
เออยูโดหรือว่าเทควันโด
ชุดยูโดชุดยูโด
เอทุกคนแล้ววันนี้คือกี้ก็ใส่เสื้อของ
เวอร์ชิป
จุ๊ปปะจุ๊บด้วยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าซื้อมาจากโพเมโลนะคะทุกคนก็โพเมโลสามารถสปอนเซอร์ Cookie Wifey in Command ได้นะคะ เพราะว่าเป็นแบบลูกค้าที่แบบ royal มากๆนะคะ ก็สามารถเข้าได้นะคะทุกคน
ไซส์อะไร
เอ่อไซส์ M นะคะเสื้อ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ทุกคนเราจะเริ่มแกะ unbox เขาเรียกว่า unbox หรือเปล่าแบบเนี้ย
เขาเรียกว่า
แล้วว่าแกะลุ้นลุ้นดีกว่า
ถ้าเกิดได้ไม่ครบสิบตัวนะทุกคนเดี๋ยวจะไปซื้อใหม่ให้ครบนะคะ แต่ว่าจะบอกว่าพิกัดเนี่ยจะต้องเป็นแบบแถวในเมืองในกรุงเทพนะคะ เพราะว่าบ้านอยู่แถวชานเมืองคือมันจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ แต่ไม่แน่พรุ่งนี้เขาอาจจะของลงก็ได้นะ
มาเรามาเริ่มกันที่อันแรกเลยนะคะทุกคนมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ เป็นกลมๆนะ แล้วก็เออเขียนว่า ten surprises to collect นะคะ นี่นี่ตะเกียวก็อธิบายไปหมดแล้วเนาะว่ามันมีตัวอะไรบ้าง เรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่านะคะ อุปกรณ์พร้อมนะคะกรรไกรไขผ้าไหมไข่หนึ่งใบสองพันห้าสิบนี่ค่ะ เราก็สามารถ open จากอย่างนี้ได้เด้อนี่นี่นี่อะเรามาเดากันไหมว่ามันจะเป็นอะไร
อืม
ไหนๆก็เป็นอันแรกเออ
เออมา
อันแรกนะคะทุกคน
คิตตี้
เราอยากให้มันเป็น cinnamon roll มาแกะค่ะ โอ้แกะใช่
ช่วงเวลาที่เราลุ้นและรอคอยกันมานานนะครับ
นี่นะคะเขาก็จะมีปุ่มให้กดหรือเปล่าตรงนี้
เหมือน เหมือนนี่เลยลูกโปเกบอลอ่ะใช่ไหม
เออ คล้ายๆลูกโปเกมอนเลยอะเอ๊ะ
โปเกบอล
โปเกบอลโอเค โอเคใช่แหละลุ้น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 
ไหน
ซึ่ง
อะไรอ่ะ
เฮ้ยมันคือ
โป
ชื่ออะไรนะ
ช็อกก้า
โปโปช็อกกะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โปชักโก้ไม่ใช่เหรอ
เอ้ย
ข้างในเขาก็จะมาพร้อมกับลูกอมนะคะ Chupachups นะคะไม่รู้รสอะไรไม่แน่ใจเหมือนกัน
รถอะไร
จริงๆที่บ้านเราอ่ะมี Chupachups เยอะมากเลยนะ
เออแล้วซื้อมาทำไมเยอะแยะ
คือเราอยากได้อันนี้ไง เออ เอ้ยทุกคนลืมบอกไปว่าอันเนี้ยคือราคาลูกละสามสิบเก้าบาทนะคะ คือปกติถ้าเป็น Chupachups เฉยๆอ่ะน่าจะแบบห้าบาทได้ปะ
แกะเลยเหรออ่ะแกะแกะเลยอ่ะ
แกะเลยแกะเลยทำไมเราต้องสัมผัสมันดิเออ
แกะก็แกะอ่ะ เออแกะเลยอ่ะจะได้รู้ว่าเออตัวไหนเราได้แล้ว
เฮ้ยน่ารักมากทุกคนดูดิมันกำลังยกน้ำหนักอยู่อ่ะ
ตอนนี้นี่อย่างนี้
น้องกำลังยกน้ำหนักอยู่อ่ะ นี่
ไหนไหนลองทำท่าจะยกน้ำหนักสิแบบนี้เลย
แบบ เจ๋ง อ๋อแล้วข้างในเนี่ยนะคะเขาก็จะมีอ่าอันนี้ให้ด้วยคิดว่าน่าจะมาทุกอันแหละ
ไหนขอดูหน่อย ใช่
เป็นฉลากที่แบบว่าบอกว่าเฮ้ยฉันได้ตัวไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะแล้วก็เก็บไปไว้ตรงนี้ดีกว่านะคะ ยังไงอะ
สามสิบเก้าบาทนะทุกคน <laughs> ตัวเล็กมาก
สามสิบเก้าบาทตัวเล็กมากเท่าจิ๋มมดด้วย
นี่ก็ถิด นี่ก็ เท่าอะไรนะ
แกะยากอยู่เหมือนกันนะทุกคนไม่ได้แกะง่ายๆนะแกะพลาสติกออกเนี่ย
อันนี้ตัวอะไร
อันนี้เหรอ
อันนี้ตัวอะไร
Hello Kitty ต้องมาแล้วแหละ
แบทแบทมารุแบท
มาปฏิเออปฏิเท
ปฏิเทเท
เอาไปต้องพอพอพอเด้อเด้อ
อันนี้เปิดปุ๊บนี่ถ้าซ้ำนี่คือกุศลาทำมาเลยนะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
แบทมารู้
เฮ้ยเมื่อกี้ใครพูดอะไร
แบทแมนมารู้
ไม่ใครพูดอะไร
ใครพูด แล้วพูด Hello Kitty
แบทแบทมารู้ไง
ใช่เหรอ ตอนแรกพูด Hello Kitty ไม่ใช่เหรอ
เอา เอาเขาพูดแบทแบทมารู้ไงเมื่อกี้
น่ารักมากทุกคน
นำไปก่อนแล้วหนึ่งแต้มทุกคน
แต่ว่าทำไมมันน้องมีแบบว่าอะไรแบบเนี่ย
ไหน
มีตำหนิตำหนิอะไรนิดนึงด้วยอ่ะ
เอาเหรอ
เออ นิดนึงแต่ไม่เป็นไรมั้ง
น้อง น้องโดนความร้อนเปล่า
เอออาจจะโดนความร้อนอยู่ในไข่นะนี่ไม่แน่ใจ
อืม จ๊ะเอ๋มาแล้วสองตัวนั่นแหละไปต่อ
อ่าโอเค ปึ้งก็ให้กดแล้วมันก็ไม่ได้
ไม่เปิด
มันต้องแมนนวลน่ะเธออ่ะอ่า
ไหนนะ
เปี้ยวโอ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย มันชื่ออะไรนะ
มันชื่อ Twinkle Twinkle Little Stars
ไอ้ลาล่าลูลูใช่ไหม
เหมือนไหมเหมือนไหมเนี่ยสีเขาสีผมเขาเข้มมากเลยอ่ะอันนี้คือเป็นสีฟ้าแต่อันนี้คือเป็นสีน้ำเงินแล้วไง
อย่างนั้นแหละของจริงก็อย่างนี้แหละ
แทบจะตั้งไม่ได้นะทุกคน
เออแทบจะได้
ตัวนี้เป็นปอมๆแล้วกัน
ขอให้มันเป็นคิตตี้เหอะ ยังไงก็ได้ที่แบบไม่ซ้ำอ่ะ ห้า สี่ สาม สอง เฮ้ย เฮ้ยอะ
ไม่ซ้ำ
เคโล
เอ้ย
น้องสีเขียวมากอะเออ surfboard ใช่ไหมคะ surfboard แหละเนาะ
อืมใช่
surfboard แล้วน่ารักทุกคนดูดิคือแบบนี
โอ้โหเล็กจริง
่เออเล็กมาก
ทุกคนเนื่องจากว่าคือที่บ้านมีขาตั้งของ Chupachups นะเราก็เลยอ่ะเอามาใส่ไว้เลยแล้วกันนะคือเฮ้ยแต่ว่าลูกมันใหญ่กว่าอันแบบอันเล็กๆมากอันนี้มากเลยนะเออไซส์มันแบบว่าใหญ่กว่าอันอื่นนะแล้วก็ปักเข้าไป
อ๋อแบบบิ๊ก อ่า
อ่ะแกะค่ะแกะแกะแกะอ่ะได้ไหมคะสรุป <laughs> เนี่ยว่าคนอื่นไง เนี่ยว่าคนอื่นไงแล้วตัวเองก็แกะไม่ได้เหมือนกัน
นี่ไง
เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย ซ้ำปะเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยไม่ซ้ำ
เฮ้ย จริงอ่ะ My Melody ออกแล้วค่ะทุกคน ว้าว
สามสิบเก้าบาทถ้าไซส์เท่านี้ถือว่าแพงมากทุกคน
เพื่อความสะใจอะค่ะ
เขาขายลิขสิทธิ์ Sanrio ไง
เข้าแก๊งกันนะคะรับ
กินไปรสเดียวกันหมดเลยนะทุกคนที่เปิดมาเนี่ยสีชมพูเนี่ย
เออเขาบอกว่ามันคือรสสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
นี่สีชมพูหวานๆน่ารักน่ารัก
แบบรวดเร็ว เฮ้ยเฮ้ยแบบ นี่นะคะซ้ำมาแล้วหนึ่งนะทุกคน
ไปต่อ
อันต่อมา ซ้ำไม่ซ้ำ ซ้ำไม่ซ้ำ Hello Kitty ต้องมาแล้วนะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย ไม่ซ้ำ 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 ไม่ซ้ำไม่ซ้ำไม่ซ้ำอุ้ยตัว
เอาจริงเหรอ ไม่ซ้ำเหรอ มันชื่ออะไรนะลูลูใช่ไหม
เออ ลูลูหรือลาล่าเนี่ยนะทุกคน นี่นางเล่นฟุตบอลด้วยอ้าววางไว้คู่กัน น่ารักน่ารักของเขามาเป็นคู่
เอาบอลมาตั้งกิ้ง
ตอนนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวแล้วทุกคนแล้วก็มีซ้ำไปหนึ่งเหลืออีกสิบสาม
อย่ารอช้า
เออแกะมา
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้
เฮ้ย
ย ฮัลโหล
ว้าว ตี เฮ้น่ารักมากทุกคน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยน่ารักอ่ะ
เราจะครบแล้วนะคน
Cinnamoroll ทุกคนตอนนี้ได้เกือบครบแล้ว Cinnamoroll ก็มาแล้ว
ซื้อมาทำไมยี่สิบ ซื้อมาทำไมยี่สิบอันน่ะ
ต้องมา
เฮ้ย
แบนแบนมารู้ทุกคนซ้ำแล้วอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย บ้าบอดูดิ
บาย
ส่งคืออะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ
ครับ อันนี้มันเป็นพี่น้องลูลูลาล่าสีชมพูอ่ะ
อ๋อไม่เรารู้เลยบนนี่
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เล็กมากแบบจิ๋วอะแบบจิ๋วเลยอะอ๋อว้าว
เล็กทุกตัวไหมมีสองสามสี่
ตอนนี้คือเรามาลุ้นเหลือปอมๆกันอะ
ห้า เจ็ดแปดเก้าโอ้ยขาดแค่ตัวเดียวเท่านั้น
ขาดแค่ปอมๆนะทุกคน
มาลุ้น เฮ้ย
สีชมพูพอเลิกดูแล้ว
สีชมพูปุ๊บก็รู้แล้วอ่ะสามอ่ะอ๋อ
เลิกดูแล้ว
เล่นซ้ำไม่ได้ทุกคน
โอ้ยมึนหัวเนี่ยทุกคน
เปิดปุ๊บนี่ ไม่ใช่นี่คือแบบว่า
สีเหลือง สีเหลือง เฮ้ยมันมาสีขาว เฮ้ยเฮ้
เฮ้ ย
ย
ได้แล้
เฮ้ยมาแล้
ว
ว
ครบแล
มาแล้วทุกค้นครบสิบตัวแล้วค่ะ
ว
ว้าว
ยูโดแน่นอนเพราะว่าขอบเสื้อสีขาวนะครับ
ก็ไม่รู้เหมือนกันสินะ อ๋อขอบเสื้อสีขาวใช่ไหมเป็นยูโด อ๋อ I see I see I see
ใช่
ทาดา ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการ unbox Chupachups x Sanrio นะคะ เป็นเซอร์ไพรส์กาชาปองนะคะ finally ได้ครบ สิบ แบบแล้วนะคะสำหรับกติกานะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ กดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปนี้นะคะ แล้วก็โพสต์ลง Facebook หรือว่าใน ไอ จี Story ก็ได้นะคะ แฮชแท็กมาที่ Cookie Wifey in Command แล้วก็อีกแฮชแท็กหนึ่งนะคะ Chupachups x Sanrio นะคะทุกคนแล้วก็บอกมาด้วยนะว่าอยากได้ตัวไหนอยากได้ตัวที่แบบรู้อยู่แล้ว หรือว่าอยากได้แบบเป็นเซอร์ไพรส์อย่างนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะสุ่มแจกให้แบบไปลุ้นกันเลยนะคะ ฟรีๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวกติกาจะเขียนเอาไว้ด้านล่างนะเพื่อความเคลียร์ประมาณนี้นะคะทุกคน ก็หวังว่าใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ หรือว่าใครที่แบบว่าลองไปเปิดกันแล้ว หรือว่าหาที่ไหนไม่เจอหรืออะไรไง ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะคะเผื่อแบบเฮ้ยเราจะพอแนะนำอะไรกันได้บ้างนะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ช่อง Cookie Wifey นะคะมาด้วยนะคะ เดี๋ยวจะเอาน้อง สิบ ตัวเนี่ยไปตั้งในตู้โชว์แหละทุกคน ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ใครที่ดูนะคะ วันนี้ไปก่อนเลยกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ